ขวามีขยับเติมขึ้นมาครับเอกชัยติดเครื่องเอกชัยตัดเข้าในเอกชัยสำเรมีช่องดึงเข้าในเอกชัยไม่มีครับช่องโดนบังไปแล้วคือหลังกลับมาสรวัตรสรวัตรซัดเลยครับรับอีกแล้วอ้าวหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห ได้ประตูขึ้นนำครับแบงคอกครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกรอบว่าลูกนี้เข้ายังไงครับจะหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับ
เอ๊ดูเหมือนไม่ฉลับนะครับแต่บอลตกพื้นก่อนแล้วกวินเหมือนกลับตัวไม่ทันครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่ามันฉลับอะไรตรงไหนหรือเปล่าครับแต่เสียท่าไปแล้วครับ โอ้ยเปิดเกมมาไม่ถึงสิบนาที
ไอโอกยิงอ้าวและได้มงคนเดียวหนึ่งหนึ่งครับโอ้โห นาทีสี่สิบเจ็ดครับ ว่าอดิศักดิ์ไกรสอนได้ปล่อยแสงแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยว ว่ามาเดี๋ยวดูครับชายทีว่ามายังไงก็แต่มงคนเดียวโล่งๆสกอร์หนึ่งหนึ่งไปแล้วครับ
เอ๊จากบอลตายตรงนั้นนะครับ
ชนะทิพย์ ก้มหน้าเปิดซ้ายบอลโค้งคนเดียวแล้วครับโอ้โหสองต่อหนึ่งลีตันซินวานาทีห้าสิบ
โอ้โหเปิดจากริมเส้นฝั่งซ้ายถือว่าแก้มาเป็นเรื่องเลยนะครับแล้วเซนเตอร์โดนโจมตีโดนรุมเลยครับงานนี้เนี่ย ไม่รู้ฝั่งซ้ายหายไปไหนครับ สองประตูโยนข้ามหัวนะพานุพงศ์มาตรง
ทีละเทให้บ้างมาริโอ โอ้โห ทำประตูทีมเก่านาทีเจ็ดสิบเก้าครับสกอร์ สองสอง
โอ้โหยิงลูกนี้ต้องบอกพ่อคุณเอ๋ยเลยครับ อืมก็โอเคครับแหมแฟนๆก็ปรบมือให้ครับ ก็ โอ้แต่ต้องชมว่าทำกันสวยมากครับแบงคอก ยิงอย่าง
ให้มาธีรเทพซัดแต่แย่งมุมได้ครับสกอร์
โอ้โห
สามสอง ครับโอ้โห นาทีแปดสิบหกครับ
โอ้โห นี่ฉายเทปซ้ำจากเกมที่แล้วอะครับ
โอ้คุณประสิทธิ์อย่าเพิ่งเสียงแหบครับ
โอ้โห ตกใจเลยครับยิงลูกนี้เนี่ย เข้าเฉยเลยครับ
โอ้โหมายังไงครับ
โอ้โห